เอาแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมแจได้ซีซีเฮดอีกเช่นเคยนะครับมาวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป สอนการทำชิ่งนักเตะหรือการดึงนักเตะนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เอาละผมก่อนอื่นเลยผมก็จะทำการให้ดูก่อนนะครับผมว่าการดึงนักเตะเนี่ยมันทำยังไงนะครับผมหรือการทำชิ่งเนี่ย เพื่อให้นักเตะมันวิ่งทำทางเนี่ยมันทำยังไงนะครับผม นะ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ตรงที่ เอ็มบัปเป้วิ่งไปเนี่ยเป็นลูกศรขึ้นมาครับผม เขาเรียกว่าลูกศรนำทางปะเขาเรียกอย่างนี้ปะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมแบบ จะมาสอนนะครับผมวันนี้นี่ครับผม คือ มันทำง่ายด้วยแหละครับผมแล้วมันทำให้เรามีเกมรุกที่หลากหลายด้วยนะครับผม โอเคมาผมจะเริ่มการทำการสอนนะครับ คือ อันดับแรกเลยเราต้องกด ส่งกับ กด pass นะครับผมกับ ปุ่ม control เนี่ยนักเตะเนี่ยครับผมพร้อมกันนะ แต่ว่าเราไม่ได้กดแบบเฉยๆนะถ้ากดเฉยๆมันจะไม่ได้นะเราต้องกด ปุ่ม control นักเตะเนี่ยไปทางที่เราจะส่งให้นักเตะนะครับผมอย่างเช่นเนี้ย เนี่ยครับผมเนี่ยนี่คือการกด pass กับกด ควบคุมนักเตะพร้อมกันนะครับผมโดยให้ปุ่ม control นักเตะเนี่ยหันไปทางที่นักเตะหันอยู่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ คือ ตอนที่ผมฝึกแรกๆเนี่ยผมต้องทำหลายรอบมากกว่าจะติดนะครับผมต้องทำ ประมาณแบบ สองรอบนะครับผมแบบกดย้ำๆอ่ะคือ ตอนนี้ผมแบบฝึกบ่อยแล้วเลย ติดได้ครั้งเดียวนะครับผม แต่ว่าก็ฝึกค่อยๆฝึกไปนะครับผม มันง่ายมากๆเลย นะ ดูใหม่นะผมเนี่ย สำหรับ ผมแนะนำนะถ้าจะทำนี้ให้ทำตรงที่เป็นปีกนะครับผมหรือทำแบบ แผนหน้าคู่นะฮะ นี่ครับผม สมมติว่าผมจะส่งให้คิมมิดนะ นี่ครับผม นักเตะเนย์มาร์เนี่ยก็จะวิ่งทำทางไปนะครับ ข้อเสียก็คือ นักเตะของเราเนี่ยจะหลุดตำแหน่งง่ายนะครับผมหรือจะแบบ วิ่งกลับมาไม่ทันนะ อย่างเป็นคิมมิดเนี่ยผมแนะนำเลยนะตำแหน่งเนี้ยกลางรับเนี่ยผมไม่แนะนำให้วิ่งทำทางไปนะเพราะว่า มันจะเหลือกองกลางน้อยมากสำหรับแผนนี้นะแต่ว่ามันก็แล้วแต่แผนด้วยนะ ผมใช้แผน 4-2-2-2 ไง แผนที่มีปีก2ตัวแล้วก็หน้าเป้า2ตัว นี่ครับผม นี่ครับ มานี่เลย นะครับทำชิ่งไป ปึ๊บแล้วก็ยิงเลย อ่ะเอ็มบัปเป้มา ทำชิ่งมา เนี่ยผมโรนัลโดก็จะวิ่งทำทางให้นะ โอเคแล้วก็ส่งมา ก็ มันจะเพิ่มทำให้เกมรุกเราหลากหลายมากขึ้นนะครับผม แต่ นักเตะที่ทำได้เนี่ยก็จะเป็นแบบ ไม่ใช่ดินักเตะทุกคนทำได้นะแต่ผมไม่แนะนำ ตำแหน่งแรกเลยคือกองหลังคู่นะครับผมกองหลังทั้ง2ตัวคือไม่แนะนำเลยนะ แล้วก็แบ็คนะครับผม แบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยคือถ้าตามรูปเกมเนี่ยทางแบ็คถ้าว่างเนี่ยผมแนะนำว่าจะส่งแล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าเกมแบบ เกมบุกเขาแบบต่อเนื่องกันอย่างเงี้ยคือ ไม่ค่อยแนะนำนะครับผม อย่างเช่นฝั่งเขาบุกมาเนี่ยแต่แบบ ไงล่ะ ฝั่งเขายังแบบ ไม่โล่งอ่ะทางแบ็คขวาทางแบ็คซ้ายไม่โล่งอ่ะคือไม่แนะนำให้ กดทำ ชิงนักเตะขึ้นไปนะครับ ต้องให้นักเตะโล่งๆนะถ้าผมแนะนำนะ นี่เลยครับผม อาจจะสอนไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้าลองฝึกดูเนี่ยเข้าใจง่ายมันจะเข้าใจง่ายๆมากเลยมันทำง่ายมากเลยนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามผมในคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะทำการสอนการเตะแบบปั่นนะผมคือเตะ ยิงแบบปั่นนะฮะคือดูด้วยเราจะมาดูกันว่านักเตะคนไหนที่ ปั่นดีหรือแบบมี skill ในการปั่นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ